ไปทุกคนในที่สุดนะครับ ซองใหม่อย่าง Extradimensional Crisis ก็อัปเดตเข้ามาให้เราเปิดกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็โหต้องบอกเลยว่าการ์ดทั้ง หนึ่ง ดาว สอง ดาว การ์ดลุง Immersive นี่คือสวยมากนะครับ เออ ก็ถ้าถ้าแบบว่าเปิดได้ก็เดี๋ยวคงได้เปิดให้ดูนะครับ ส่วนการ์ดทองก็ผมว่าแล้วแต่คนอยากได้แล้วกัน <laughs> แต่ว่าไม่ไม่แน่หรอกนะครับ การมาของการ์ดทองครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นการแบบ spoil จาก Developer หรือเปล่าว่า deck พิษกำลังจะกลับมา เอออะกัน เดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะครับ รอบนี้เหมือนเดิมครับ งบ ห้าพัน จัดแพ็คใหญ่ไปหนึ่งเอ่อแพ็คอีเวนต์ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองแพ็คใหญ่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้าพัน ครั้งนี้จะเกลือหรือว่าจะ God Pack หรือเปล่านะครับ God Pack ครั้งที่สองหรือเปล่า ไป เฮ้ย เห็นซองกลับหลังแวบๆครับ นี่ไง รอบนี้ซองกลับหลังจะให้โชคหรือเปล่า โชะ
ว้า
เอ้ยเอาอ่ะ
ว นี่มัน
เปิดมาไม่แย่
นี่มันสาวสาวสาว
สวัสดบ๊อบ เอ้า
เอ้า
งง มีความกระตุกเล็กน้อย หรือว่าจะไม่เห็นการ์ดซะแล้ว อ่ะ ซองที่หนึ่งผ่านไปได้ อี เอ็กซ์ ใบแรกมาแล้วนะครับ รอบนี้เหมือนจะไม่มีนะ ซองกลับหลัง ถ้าไม่มีกลับหลังก็ต้องให้ระบบเลือกให้ครับป้าหุย ไอเทมมาแล้ว เอ้ย อโลลาเนียสครับ การ์ดใบนี้ก็ก็ดูน่าสนใจนะครับ เอามาแก้พวกแบบว่า คือ patch ที่แล้วอ่ะ พอการมาของกูสมา มันทำให้คนไม่กล้าที่จะติดไอเทมที่การ์ดใช่ปะล่ะ เพราะว่ากลัวว่าติดแล้วจะโดนกูสมาถอด เราก็อาจจะเอาการ์ดใบนี้ไปกดดันเขาอีก อ่ะ ถ้าไม่ติดก็โดนดิสทิ้ง แต่ถ้าติดก็โดนกูสมาถอด โอ้ปวดหัว <laughs> ก็ดูเป็นการ์ดที่ดีนะครับเอ้ย มีเสียงทุกคน เอาละ <laughs>
อุ้ย ชายนี่กาดี
แต่ art โบราณมาก art ยุคปีแปดสิบนะครับ อืม
อู้
ว้าว ซิวารี่ เดี๋ยวก่อน ชวิงแค่ซองเดียวเองเหรอ
มันอาจจะมีแบบว่า
เซอร์ไพรส์เหรอ
เออ
นะซองที่สอง
อุ้ย
อุ้ย
มูคุโร่
แต่ใบนี้ไม่น่าได้ใช้ปะ
ผมใช้นะครับ
สาม มันจะมาอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> สรุปไอ้ที่วิงวิงนี่คือมูคุโร่จบ
ไม่มันชวิงตรงกลาง
ใช่เหรอ มันชวิงซองสามเอ้ยนี่ไงมีเสียง
นี่
และ เออ
เนียส
รอบที่สอง ฮื โคตรเกลือเลยทุกคน ยี่สิบซองแล้วผมเพิ่งได้ อี เอ็กซ์ ใบเดียวเองอะ มาอีกแล้ว
สาวสาวสาว
สงสัยสงสัยจะได้เล่น สงสัยจะได้เล่น ดักทีโอแล้วล่ะ เหมือนผมเลยพี่ อี เอ็กซ์ ครบสองใบคือมัน <laughs> เจนนุ่นโบ
เฮ้ย
หนึ่งดาว ว้าว
เฮ้ย
เอ้ย อืม จะหนีไปไหน
หลอกล่อ
โชะ มันมาอีกแล้ว มันอะไร โอ้ย ได้อยู่แค่สองใบนี่แหละ เนียสกับไอ้บูคูโร่เนี่ย ไม่ได้อย่างอื่นเลย หวังว่าสิบซองรอบนี้จะดวงดีสาธุเพียง ขอแบบปึ่งปึ่งปึ่งวิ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 ่ง เอาอย่างนั้นเลย เออ ค่อยมีแสงมีเสียงให้ได้พอลุ้นหน่อยนะครับ อ่า ซองแรกผ่านไป ซองสองครับ ซองสาม นี่มาแล้วครับ ซองสี่ คือ อ่ายังไม่ใช่
ดาวเดียววะอืม
ซิลเวอรี่ อ่ะ ซองห้าครับ ซองหก
อุ้ย
ว้าว เพโลโมซ่า ซองเจ็ด <laughs> ปวดหัว ปวดหัวกับเนียสมันจะมาเลยนักหนาเนี่ย สองเก้าครับ มา คือ
เฮ้ย
<gasps> Oh my gosh พี่ยุงสองดาว โอ้เท่มากอะทุกคน สวยอะดูดิ กล้ามแน่นมาก และซองที่สิบครับ
Hello there.
มันมา <laughs> มันจะมากี่ใบ ก็ถามแค่นี้ มันจะมากี่ใบเนี่ย อีกการ์ดใบเนี้ย มันเปลืองวิกเข้าใจไหม อ่ะ โอเคครับ สิบซองครั้งนี้ก็ไม่ถือว่าเกลือมาก ได้หนึ่งดาวที่อยากได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้สองดาวเท่ ขอ immersive อีกใบเดียวพอเลยนะครับ โชะ โอ้ มา ได้ อี เอ็กซ์ ใบใหม่ๆกับเขาสักที โชะ มันมาอีกแล้ว ไม่ตลกแล้วนะ ถ้ามาอีกไม่ตลคือถ้าจะมาขอเป็นขอเป็นสองดาวหรือขอเป็นสองดาวลุงนะ คือมามามันไม่ต้องมาแล้วค่ะ คือมันจะมาเลยนักหนา เกลียดอะตอนตอนนี้คือเกลียดดักทีโอ <laughs> เกลียดดักทีโอยิ่งกว่า shiny มาอีกนะตอนเนี้ย คือช่วยหยุดสักทีได้ไหมที่ต้องเล่นหนูเออกูต้องเล่นแล้วล่ะคือถ้ามาขนาดเนี้ยเดี๋ยวซองกำลังมาอีกแล้ว อ่าลูกกันลูกันครับ โชะ ไปกด อือหือ เงียบเป็นป่าช้าเลยจ้า
อย่าหมดหวังเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นก็ได้
เซอร์ไพรส์ drop เซอร์ไพรส์คือเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลย อันนั้นนะคือเซอร์ไพรส์ โอ้โห มันเงียบจริงนะเนี่ย สี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ย
และ
อ่า
อ่า เซเลสติล่า
ไม่เกลือค่ะ
จ้ะ มันหักล้างกันไม่ได้หรอกนะ ซองที่หก เอ้ยกัสลอด
เอ๊ะ
อี เอ็กซ์ ครับอี
ไม่เกลือแล้ว
เอ็กซ์ ใบใหม่ของเรา ไหนล่ะ ไหนล่ะ Immersive การ์ดทองอะไรอยู่ไหน
นี่
อ้าว พี่ยุง
ยุง
เฮ้ย สิบซองรอบนี้ได้ได้ อี เอ็กซ์ ใบใหม่มาสองใบ โอเค เนี่ย เห็นซองกับหลัง ไป อันนี้แหละ
มา
อ่ะ มีความฉีกยาก อ้าว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับมันแล้ว มันไปทิ้งทีนี้ บอกแล้วว่าถ้าจะมาขอสองดาวหรือขอสองดาวลุงได้ไหม กูจะบ้า ไป โอ้โห มาแบบเงียบๆอีกแล้วทุกคนเอ้ย จะว่าดวงหมดก็ไม่ใช่นะ เพราะก็ยังไม่ได้ใช้ดวงอะไรขนาดนั้นเลย ได้สองดาวแค่ใบเดียวอยู่เลย สองที่แปด โคตรเหงาอ่ะ สิบสองรอบนี้แบบเหงาแบบเหงาสุดๆ โอ้ อย่างแย่
อุ้ย
อ่ะ ได้การ์ดหลอดมาใบหนึ่งก็ยังดี ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลย อือหือ แล้วเชื่อปะ การ์ดใบนั้นคือหนึ่งดาว
แพ็คนี้เหรอ
โอ้ย เกลือเกิน มาแล้ว อาย สิบ โอ้โห ซองนี้โคตรแย่ <laughs> รอบนี้คือ อี เอ็กซ์ ก็ไม่มีเลย โอ้ ชีวิต มีแสงนิดนึงก็ยังดีอะ อ่ะ ซองแรกผ่านไป ซองสอง ซองสาม อ่ะ โอ้ยหยุดมาสักทีดิ <laughs> ซองหกครับ
โอ้ อ๋อแต่ครบแล้ว
อืม อยากได้ทาปูโคโค่ เหงาเวอร์ เปิดสิบซองสามครั้ง <laughs> ไปไหนหมดเนี่ย immersive การ์ดทองอะไรไปไหนหมดเนี่ยทุกคน ผมเหลือแค่ทาปูโคโค่แล้วปะ
เออ
เนี่ยจริงๆด้วยทุกคนดูดิ มันเป็นเหมือนซองที่แล้วอะที่ผมขาดไลจูใบเดียวอะแล้วแม่งต้องใช้เวลาตั้งสองอาทิตย์อะถึงจะเปิดเจอมันอะ เอ้ย มันน่าหงุดหงิดนะ เอานะ ไป เหมือนจะมาช่วงหลังๆ โอ้ย ยังไงสิทุกคน ทำไมมันเหงาขนาดนี้อะ <laughs> ซองหกแล้วอะไม่มีอะไรเลย ซองเจ็ด อืม ก็ยังไม่ใช่ทาบูโคโค่นะครับ อ๋อย มีเนียสกี่ใบแล้ววะเนี่ย <laughs> คือผมรู้สึกว่าผมออกแบบมูคูโรเนียส ดักทิโอ อะไรอย่างเงี้ย ซ้ำไปซ้ำมา ได้การ์ดสองดาวใบเดียวจะบ้า อืม เนี่ย แล้วมันก็ชอบเงียบให้เราใจคอไม่ดีแบบเนี้ย อยากได้ immersive อ่ะแต่ได้การ์ดทองก็โอเค ทุกคนปรบมือ ได้การ์ดทองแล้วดึงใบ ขอ immersive นะ อยากได้ immersive การ์ดทองสำหรับเด็กพิษ
เฮ้ย
เย้ เฮ้ย มันต้อง มันต้องรี มันต้องรีเกมจริงๆนะเนี่ย มันต้องปิดเกมเปิดใหม่นะเนี่ย แล้วได้ทำบูโคโค่แบบสองดาวเลย เย้ อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดีใจกว่าการ์ดทองเมื่อกี้อีก <laughs> เออ อ่ะ อุ๊ย ชายนิ่ง
กอดแพ็คปะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
กอดแพ็ค
ก็แพ็คเหรอ ก็แพ็คเหรอ จริงด้วย
กอดดิ
แต่ แต่ก็แพ็ค <laughs> ก็ ก็ยังจะมา คือแบบยังไงก็ต้องมาให้ได้สินะคะ เฮ้ยจะได้ God Pack ครั้งที่สอง เย้ จนได้นะครับ <laughs> เออ ดวงมาสุดๆใช่ไหม ผมได้ทาบูโคครบแล้วอะ <laughs> ทีเดียวครบเลย อุ้ยแต่ซองนี้สวยจริง เปิดด้วยการ์ดทองหนึ่ง สวยทั้งคู่เลยนะเนี่ย ลุงก็สวย สองดาวก็สวย เห็นไหม ไฟฟ้าเขาเลือกผมแล้วนะฮะ ต้องชมใบนี้ปะ ใบนี้ก็สวย <laughs> เย้ God Pack ครั้งที่สองครับ มา กลับไปเปิดทีละหนึ่งหน่อย
อืม
เอ้ย มีเสียงอีกแล้ว
สองดาว
เฮ้ย อุ้ย สองนี้แล้วกัน ใกล้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย ขอ Immersive ตอนนี้ถ้าได้ Immersive นี่ complete เลยนะครับ เพราะ Immersive มันเท่จริงๆนะคน ไป ในเมื่อดวงทีละซองมันไม่ได้ อ้าว limit ซะแล้วทุกคน เซ็งเลย ต้องเปิดทีละซองต่ออะ เปิด ผมเปิดทีละซองจะมา limit แล้วกันนะ โอ้
เฮ้ย
ย โชะ น่าจะไม่ น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> น่าจะใกล้หมด เพราะว่ามันใกล้จะ limit ทองแล้วไง
A few minutes later.
อืม
อ่านี่ไง limit ทั้งคู่แล้ว ทั้งสิบซอง ทั้งทีละซองแล้วนะครับ เออ ก็เอาไว้เปิดอีกทีวันพรุ่งนี้ แต่จริงๆ วันนี้ก็เปิดต่อได้ครับ ถ้าเราแบบว่าลงโซโล่อะไรต่อนะครับ อืม อ่ะ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมด <laughs> ของการเปิดซอง Extradimensional Crisis นะครับ ก็ไม่เกลือแล้ว เพราะว่าเราได้ God Pack ครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ได้การ์ดทองมาหนึ่งใบ ถ้าจะรู้สึกเกลือนิดก็อาจจะนิดนึงจากการที่ไม่ได้ Immersive นะ เพราะว่า Immersive มันสวยจริงๆ ก็ภาวนาขอให้ได้ Immersive ในทุกการเปิดซองฟรีนะครับสามซองในทุกๆวันก็แล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ขออวยพรคนดูหน่อยนะครับสำหรับใครที่มานั่งดูผมเปิดซองวันนี้ก็ขอให้โชคดีได้การ์ดที่อยากได้กันทุกคนนะครับ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมไปเติมทองเปิดซองกันที่ Elastic Shop กันด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าแพ็คใหญ่เนี่ยจาก สามพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันแปดร้อย ส่วนแพ็คอีเวนต์นะครับจาก แปดร้อยเก้าสิบ เหลือ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ประหยัดขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ขอให้ผมโชคดีตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่การ์ดจากซองนี้มัน art มันสวยจริงๆเว้ยเออแบบคือต่อให้เทคการ์ดมันจะดูบางใบมันอาจจะดูไม่ค่อยน่าใช้แต่ว่ามันก็น่าเก็บอะอืมประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะโชคดีครับ